อัปเดตเมืองสวยนอกกระแสประเทศญี่ปุ่นจ้า
Nagoya
เป็นเมืองที่เราคิดว่าถ้าเราจะเลือกใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนสักที่ในญี่ปุ่นเราคงจะเลือกเมืองนี้เป็นเมืองแรกเลยค่ะใช้เวลาอยู่ที่นี่
เรา
สาม วัน สอง คืนนะคะ เก็บของที่โรงแรมแล้วเราก็ไปเดินเล่นกันที่ MiraiTower กันค่ะว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของเมืองที่สวยมากๆเลยนะคะ
คิด
ถ่ายรูปออกมาเหมือนอยู่กลางกรุงปารีสเลยถนนไปหน่อยก็จะถึง
ข้าม
Oasis ยี่สิบเอ็ด นะคะ
แหล่งรวม
activity ต่างๆของเมืองนี้เป็นแหล่งรวมตลาดชิคๆที่มีแต่วัยรุ่นมาเดินกันเต็มเลยค่ะแวะพาทุกคนชมวิวกลางเซ็นทรัลพาร์คกันซะหน่อยค่ะเห็นว่าที่นี่เป็นเมืองค่อนข้างสงบและน่าอยู่มากๆเลยนะคะนี่มีตลาดเสื้อผ้ามือสองด้วยนะคะ
ย่าน ขอ จะ วัน
ราคาดีมากเลยค่ะ ใครเป็นสายช็อปก็แนะนำนะต่อมาไม่นานก็ถึง
เดิน
NagoyaCastle แล้วค่ะถึงช่วงพระอาทิตย์กำลังตกพอดีถ่ายรูปออกมาบรรยากาศดีท้องฟ้าสวยสบายตาอิ่มใจสุดๆไปเลยค่ะต่อไปข้างหลังจะมีเมอิโจพาร์คนะคะสามารถมาถ่ายรูปกับใบไม้เปลี่ยนสีพร้อมชมวิวพระอาทิตย์ตกรับขอบฟ้าโรแมนติกมากๆเลยค่ะเลียบคลองนาโกย่าคือแม่น้ำที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ
เรา เดิน เรา เดิน ไปยืนปุ๊บ
ปลาก็ว่ายมาหาเราเต็มไปหมดเลยค่ะผ่านตลาดเก่าแล้วไปทานข้าวมื้อเย็นกันค่ะเมงร้อนๆเข้ากับอากาศหนาวๆสุดๆไปเลยค่ะปิดคลิปไปด้วยวิวระหว่างเดินกลับโรงแรมค่ะ
เดิน รา ขอบ
ไฟสวยงามมากพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้า
พรุ่ง แล้ว
นาโกย่าวันที่ สอง เริ่มต้นด้วยการมาเดินเล่นแถว Science Museum ค่ะอากาศชิลๆแต่วันนี้
บรรยากาศ
museum ปิดค่ะก็เลยเดินต่อมาที่ศาลเจ้าโอสุแคนนอนค่ะ
เรา แวะ
ขอพรจนอิ่มใจจากนั้นก็เดินช้อปปิ้งต่อที่ตลาดข้างๆ
หลัง
OsuShoppingStreet ผ่านร้านชิคๆมากมายรวมถึงร้านหนังสือวากาสะที่มีการจัดร้านแบบล้ำสมัยแบบสุดๆค่ะ
เดิน จากนั้น
เราก็เดินข้ามถนนไปที่ชินเซนชิโดริช้อปปิ้งสตรีทช้อปปิ้งกันต่อยาวๆค่ะ
เพื่อ หลังจาก
ซื้อของจนหนำใจเราก็ไปหาอะไรทานกันค่ะ
มื้อนี้
เพื่อนเราแนะนำให้ไปลองร้านดังนาโกย่าค่ะโซคัตสึยาบาตอนร้านทงคัตสึเจ้าดังเมืองนี้ค่ะ
มิ คนเยอะ
มากค่ะ น่าจะดังจริงๆตัวคิดว่าเราได้ที่นั่งวิวสวย
ส่วน
แต่หมูทอดไม่สุกเท่าไหร่ไม่ค่อยกล้าทานค่ะบ่ายวันนี้แดดหายไปแล้วเราเลยตัดสินใจกลับโรงแรมกันค่ะกดไลค์
ช่วง ฝาก
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ แล้วไปเลยกันต่อทริปนาโกย่าวันสุดท้ายค่ะ
มาถึงทริปนาโกย่าวันที่ สาม แล้วค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เราเริ่มต้นวันด้วยการมาเดิน
ค่ะ
ToyotaMuseum นะคะเราจะมีคลิป
เดี๋ยว
ToyotaMuseum แบบละเอียดแยกให้นะคะ เผื่อใครสนใจลองเข้ามาชมได้ค่ะใช้เวลาประมาณครึ่งวันในการอยู่ที่นี่นะคะ
เรา
เพื่อคุณแฟนโดยเฉพาะเลยค่ะหลังจากเดินใน
หลัง
museum จนครบทั้งตึกแล้ว เราก็ไปถ่ายรูปสวยๆ feel ยุโรปกันค่ะ เดินต่อไปอีกนิดหน่อยก็จะถึง NoritakeGarden นะคะสวนนี้สวยมากๆ
ส่วน
เราประทับใจมากๆเลยค่ะ ถ่ายรูปมุมไหนวิวก็สวยแสงก็ดีไปหมดเลยค่ะ เหมาะแก่การพาลูกมาวิ่งเล่นหรือจะมาเดทกับคู่รักก็ตอบโจทย์ค่ะ
เดินเล่น
ถ่ายรูปที่ park ได้สักพักแล้วก็ขอเข้าไปหลบหนาวที่ร้านหนังสือซึทาเกะสักหน่อยนะคะ ถ่ายรูปสวยๆก่อนออกมาหาอะไรทานที่ห้างอีออนมอลล์ค่ะ ทานราเมงร้อนๆพร้อมกับชมวิวนี้ happy สุดๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ แล้วไปเจอกันที่โมกาค่ะ